สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเมนูใหม่ๆที่นำเสนอทุกๆอาทิตย์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอหมกปลาวุ้นเส้นแบบบ้านๆค่ะ อร่อยแซ่บเวอร์อย่างใด ต้องไปติดตามชมพร้อมๆกันนะคะ
Enjoy everything Channel.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายการ Enjoy Everything Channel นะคะ วันนี้เพื่อนๆ Stay Home Stay Safe กันนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะคะ วันนี้กลับมาอยู่ในช่วงของ Enjoy Eating อีกแล้ว แม่บ้านจะมีเมนูใหม่ๆ มานำเสนอในช่วงที่อยู่บ้านนะคะ พากันกิน พากันอิ่มด้วยกันอื่นที่จะไปพบช่วงที่น่าสนใจของรายการต่อไป
ก่อนนะคะ
แม่บ้านขอรบกวนเพื่อนๆฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คลิปต่อไปจะไม่พลาดก่อนใครๆเพื่อนคลิปใหม่นะคะ ขอรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แม่บ้านและแก๊งลูกหมูได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะขอบขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะต่อเนื่องห่อหมกห่อจะมานำเสนอเมนูปลาปลากันอยู่นะคะ
ต่อ ก็ยัง
เพื่อสุขภาพกันนะคะ จะใช้ปลาน้ำจืดปลาทะเลอะไรได้หมดวันนี้จะพามาทำห่อนึ่งห่อหมกอีกแล้ว แต่จะพามาทำแบบบ้านๆ โดยมีพริกแกงสูตรคุณแม่คุณยายนะคะ พริกเกลือหอมกะปิ วันนี้เพิ่มข่ากับตะไคร้และรากผักชีลงไปหอมๆค่ะ เป็นแบบบ้านๆตำไว้แล้วนะคะ แม่บ้านจะใส่หน่อไม้ แม่บ้านเพิ่มเข้าไปเป็นหน่อไม้และวุ้นเส้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันของเรามีอะไรกันบ้างนะคะ
ปรุงกันค่ะ
แม่บ้านใช้น้ำปลาหอมๆอยู่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใช้เกลืออยู่หนึ่งช้อนชา น้ำตาลอาจจะใส่ไปเล็กน้อย แล้วใช้ผงปรุงรสอยู่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แม่บ้านจะใช้น้ำมันพืชอยู่สองช้อนโต๊ะ เพิ่มเข้าไปเป็นน้ำมันงานะคะ อยู่เล็กน้อย แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ เมื่อกี้มีหน่อไม้ไปแล้วเนาะ ใบมะกรูดนะคะ มาดูกันค่ะ ในนี้เราจะมีวุ้นเส้นที่ตัดแล้วเนื้อปลาและหน่อไม้นะคะ แม่บ้านขอโรยไปด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วพริกแกงนะคะ มีพริกตามชอบพริกเกลือหอมกะปิสูตร คุณยายคุณแม่ของแม่บ้านนะคะ แม่บ้านใส่มะเขือเทศลงไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายแม่บ้าน จะใส่โหระพาลงไปด้วยให้เขาหอมๆนะคะ เป็นหมกปลาแบบบ้านๆของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะกันนะคะ แม่บ้านขอหยอดน้ำมันนะคะ วุ้นเส้นของเราจะได้นิ่มๆนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ น้ำตาลเล็กน้อยเท่านั้นพอชูรสนะคะ เกลือนะคะขาดไม่ได้เพื่อจะได้ชูรสต่างๆได้ดีนะคะ ถ้าใส่เกลือแล้ว ถ้าคนไม่ชอบเค็มก็อย่าไปหนัก รสดีเยอะนะคะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แม่บ้านแค่สปริงเกิลรสดี สัก เมื่อกี้บอกไปหนึ่งช้อนโต๊ะกลัวเค็มเอาแค่ประมาณ อยู่สองช้อนชาพอเพราะเรามีทั้งเกลือนะคะ แล้วก็น้ำปลาอยู่แล้วได้ประมาณนี้ค่ะจะใส่น้ำมันงาอีกนิดนึงนะคะ ให้เขามีความรู้สึกว่าหอมเล็กๆ อย่าใส่มากเพราะกลิ่นเขาแรงค่ะประมาณนี้นี้เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันค่ะ
ได้ประมาณค่ะ
อีกหนึ่งเมนูนะคะ ห่อนึ่งปลาเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะห่อนึ่งปลาแต่วันนี้เราไม่ได้ใส่ใบตองนะคะ ใส่วุ้นเส้นน่ากินมากขนาดไหนต้องตามไปชิมช่วงพร้อมเสิร์ฟค่ะ ช่วงพร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วนะคะ หมกปลาแบบบ้านๆของเราใส่วุ้นเส้นแล้วก็ปลาแล้วหน่อไม้หอมมากๆไปอีกหนึ่งแบบนะคะ ของคนที่ไม่อยากเลี่ยนกับกะทิ ไม่อ้วนค่ะ สูตรนี้ต้องตามไปชิมค่ะเดี๋ยวให้ลูกหมูชิมก่อนนะคะ นี่กระทงนี้ดีกว่าของเขาจะได้กินผักได้ด้วยนะคะ เนื้อปลามีประโยชน์ค่ะ สามารถทำได้หลายเมนูนะคะ สร้างสรรค์ง่ายๆ เอาของที่ติดบ้านช่วงข้าวยากหมากแพงตอนนี้ อะไรก็น่ากินไปหมดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ รสชาติของคุณแม่
The fish is very good and the noodles is uh, at a perfect standard.
ค่ะ ลูกหมูคนนี้เขาชอบ รับประทานอาหารทางบ้านเราอาหารเอเชียนะคะ แม่บ้านทานแล้ววุ้นเส้นเข้ากันดีมาก เพื่อนๆจะใช้ผักอะไรใส่ลงไปก็ได้ถ้าไม่ใช้หน่อไม้แล้วแต่คนจะชอบใส่ต้นคูณต้นอะไรก็ได้นะคะ ถั่วฝักยาวหรืออะไรก็ได้ Stay home stay safe กับเมนูง่ายๆวันนี้ห่อหมกปลาแบบบ้านๆนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจแม่บ้าน และแก๊งลูกหมูให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆต่อๆไป วันนี้ต้องขอตัวไปอิ่มอุ่นกับครอบครัวหมูหมูกับเมนูห่อหมกปลาแบบบ้านๆก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงเก็บตก
Love, enjoy eating channel. ช่วยกดไลค์พอใจช่วยกดแชร์เคช่วยกด subscribe ใจดีช่วยกดกระดิ่งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ กับเมนูง่ายๆวันนี้หมกปลาวุ้นเส้นแบบบ้านๆ อร่อยแซ่บเวอร์อย่างไรแจ้งเมนแม่บ้านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ เพื่อให้พวกเราได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ